วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์กัน ใครเอ่ย ฝากติดตามช่องของน้องยาลินด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ห้าคน
ซื้อบัตรแล้วหาที่จอดได้เลย
ไม่เลยไม่เจอ สวัสดีครับ ห้าคนครับ
เอามาใส่โควต้าเดี๋ยวเขา ยายลินบอกเอาเอาลงลง อึบ แดดแดดที่เข้าร่มเอา
มาจ้ามาเข้าร่วมตรงนี้จ้า
เอาใจ
มานี่มานั่ง
เอาเพิ่นมา
มองเก็บไว้ยาก
อันนี้บอล
เสา
มาจับในไผ่นี่
เสาปะ ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน เอาท้ายหมูต้าไป ที่นี่เราต้องเช่ารถนะคะ เพราะค่อนข้างกว้างค่ะ และแต่ละจุดอยู่ไกลกันพอสมควรเลย เดินไม่ไหวแน่นอนค่ะ
ไปใส่ เออไปอยู่ห้องปุ่น
ระหว่างรอพี่นัทไปเช่ารถอยู่นั้น ยาลินจะขับเหรอ บึน บึนบึน
อ่าจะขับรถเองเหรอ ฮะ ขับเองเลยเหรอ
นั่งข้างหลังนะ
นั่งข้างหลังนะ ยาลินจะพาเที่ยวนะ ใช่ไหม เอาเป็นไรหมูต้า
ต้าหนูจะพาไปเที่ยว
ได้รถแล้วไปขึ้นรถกัน
เบรกนะเบรกนะเบรกเบรกเบรก โอ้ โอ้เยอะด้วยเห็นไหม โอ
หมูต้ากับเบิ้งทั้งนั้นเด้อลูกเบิ้งทั้งนั้นจะเห็นเบิด
้
นี่นี่ ไอ้เกีย
อ่า
โอ้มีไก่ด้วย
อ่า
ดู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 ไก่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 
เอาไปไหนเข้าไปน้ำ
โอ้คุณเข้าไปเข้าไปได้ทั้งหมดเลย
เข้าไปได้ ไม่เก็บเห็ดจะไหม
แม่อยากเก็บเห็ดเลย
เก็บเห็ดจะไหม
เมืองนอกกูนะเมืองนอกนอก
อ่า เอาไปได้บ่ลูก
อู้ลิงลิงลิง ลิง
อ่าทางนี้
โอ้ลิงเห็นลิงไหม
นี่ลิงลิง อ่า งามเถอะลิงงามเถอะ
โอ้ผลลิงขาว บัวเนี่ย
ตัวนี้ตัวน่ะ
สาม
อะไรยาลินตัวอะไร
ของหนูของหนู
ของหนู
ของหนูอีกแล้วเหรอ ไปไปดูเสือต่อไหม
ของหนู
อืมของหนูเอาไปในบ้านนะ ไป
ของหนูนี่ของหนูอ่ะ
ยกกลับบ้านเลยไหม ยกกลับบ้านเราเลยไหม ตัวใหญ่มากเลย
ไม่เอา
เอาไปเป็นเพื่อนเกอร์
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบาย
เดี๋ยวหนูมาใหม่นะ
ไปจ้ะ
นอนอยู่กับเด็ก เด็กเสือขาวอยู่นอนอยู่ทั้งหิน
เห็นชาลี
ไลออน
บอกว่าภาษาอังกฤษ
เห็นไหมเห็นเสือไหม สิงโตไหม โอ้มีเสือด้วย
ตอนตอนนั้นมันมีสองตัว
ด้วยกัน
เขาสั่งมาเปิดหน่อย
กดตามดัง
เขาไปเบิ่งในนี่ก็ได้
มีเสือทีเนี่ย
ดูเสือ
ไหนดูเสือไหม
ดูเสือไหมไปไปดูเสือไหม
กดตาม
เขาเขาบ่เห็นมันออกมาตัวนั้น
เสืออันตรายด้วย
ป้าเขา
แต่ว่ามันเป็นตู้กระจกจังสิเด็กกับไปตะเบิงอยู่
เอา
ยาลินยาลินรักน้องเหรอ
งูติ
รักน้อง
มันมักเป็นอย่างดี ดูเสือ
รักน้อง
เลยมาแล้ว
เจอ
งานกับประหยัดมันทะลุออกมานะ
เจ้าอย่าปล่อยมัน
หาทางออกดิน่ะ
ไปดูไหม
มันสิบ่ขึ้นมาพี่ติ
มันมีมันมีอันนั้นอยู่
มันเดินไปแล้วมันเข้ามุมแล้วจระเข้มีเข้ด้วย
มันหาทางออก
อีแขอีแข
มันลงหนีเดียวปะเนี่ย
ได้ได้
ดีพี่หอดอีอย่างไหนอยู่น่ะ
จอดพบน่ะ เออ
เอาไปจอดใส่ไป
นี่เด็กจอดรถเบรกเบรกมือ
มาจ้ามาจ้า อย่าเรียนมา อ่า
ฮิปโปรู้จักฮิปโปไหม
ตบุต
เห็นฮิปโปไหม
เห็นไหมหนูนอนนอนอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ยินได้แล้ว
โอ้นี่เดินอยู่นี่ยาลิน มองเห็นไหม
อ่ะมันคือออกไปได้ มันดีทางเข้ามา
นี่ไว้เขีย
ใหญ่
บ๊ายบาย
อย่าลินอยู่นี่เด้อ
อ่าขี่รถอีกแล้วค่ะ
หาสิ่งแล้วนะ
ไปแล้ว
อย่าอมมืออย่าอมมือ
จะพอเจ้าหน้าที่
ตำรถกอล์ฟเขา
เข้าห้องน้ำไหมมีใครเข้าห้องน้ำไหม
เจ็บท้องเจ็บท้อง
ไม่เจอ
อันนี้
ไปเข้าห้องน้ำกัน
ไปขออนุญาต
เป็นอยู่ใน เนี่ยเป็นหมดอ่ะอันเนี้ย
เห็นไหมเห็นไหมน้องนอนอยู่นู่นนะบ๊ายบาย
ตัวเดียวตีสัตว์ ผีเต็มลูกเพีย เห็นปะ เห็น แสดงว่านี่อู้จิงโจ้
เฮ้ยระวังน้องเดมือเข้าไปเด้อ
วายุมันเรียกตะไคร่
เอออย่าให้น้องเดมือเข้าไปเด้อ
อ่า
ไปรถกัน
วนไปให้ดีลูก
ยามันหลุดเบรกมันติดหลุดเลยด้วย
ไป อ่าหมดต้านั่งดีๆ
มามา
อ่าให้ยายนั่งด้วย
บอลหัวนั่นนี่ไปก็ได้นี่
โอ้ยไอห้าง
ไอ้ทำไมคนเยอะแยะ
มา มายายลินมา
ภาษาอย่างเป็นเป็นเรียนยังบ่
ไม่หนู
ดีนะ
บ่ให้เขาเหยียบหัวจิ้งกือ ไม่ให้เหยียบจิ้งกือสงสารมัน สงสารมัน
พร้อมยัง
ไป
หนูทำหนูหนูหนูหนัง
เออ
หนูหนังหนูตัง
เออ
เดี๋ยวตู่แล้ว
กินน้ำบ่พากันกินน้ำบ่
มีหัวขี่โก
เออมันสิบ่หิวน้ำอยู่บ่เด็กหน่อย
มีหัวขี่โก
ไปซื้อน้ำก่อนก็ได้
น้องบอลไปซื้อ
บอลไปซื้อน้ำไป
ไปซื้อน้ำไปละ
ขวดเดียว
ดีๆนั่งดีๆ
ทั่วปากก็ตีบ่เนี่ย
จังเลย
คือจังบอมานี่แหละ
ไปซื้อน้ำที่ไหน เอาไปหรอตามเลย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
หนูจะไปซื้อน้ำอะไร มา มา จับมือก่อน เออ ไป
หนูมีตังด้วย
ใส่รองเท้ามันเนี่ย บอล หนูไปหาไปหาพี่บอลนู่นน่ะ พี่บอลทางนู้นทางนู้น น้องเดียวน้ำยังกัน อ่า น้องจะกินน้ำเย็น เออ
ไม่เอาขนมเหรอ นู่นขนมมีนู่นมาเอาพี่ มีขนมมาเอาพี่
เนี่ยไปเลือกขนมดิมีอะไรอยากกินไหม
ยี่ห้ายี่ห้าเป็นหาทีเป็นบอ <laughs>
อร่อย
ไป
เป็นยายกลัว
โอ้บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เอางดไห้ได้เหรอ บ๊ายบายหน่อยระวังนะระวังนะ ไหนเห็นไหมเห็นในน้ำไหม ไม่มีเลย
อู้คุณอะ
นี่อย่าง
กวาง
ใช่
กวางหรือยีราฟ
อ๋อกวางกวาง
เออกวางเดีย
ไหนพุ่นพุ่นพุ่นโอ้เยอะเลยเห็นไหม
บาย โอ้
โอ้อันนั้นอันนั้นพวกนกแท้เลยนะ ซื้อใหม่ก็ได้ซื้อใหม่
ไป
ว้าวฉีดดูเส้นวางวันแตกเลยเนี่ย
อันนี้อีกเนี่ย นก
โอ้โหดูเต่ายานิน โมต้าเห็นไหมเห็นเต่าไหม
คุณอะไม่มาคุณอะ
โอ้ตัวเท่ามาต้ายาลินเลยตัวเท่าหนูเลย
ตัวใหญ่ไหม
เต่าตัวเท่าหนูเลย
เต่า
ตัวใหญ่กว่าหนูอีก
กับสี่กุมารทอง ทอง
ไปเบิ้ง
ตัวใหญ่กว่าหนูอีก
มาเดินมา มาดูนกทีนี้เป็นไปดูนก
ตัวใหญ่ไหม อร่อยไหม อ้าว อร่อยไหม ไปเดินไปตามคุณยายไป เดินเดินดูทางด้วย วันนี้ยาลินจะพาเดินเที่ยวสวนสัตว์ นานัทรอหนูด้วย นานัทรอหนูด้วย
ตัวเล็กจังเลย ตัวนี้สวยอ่ะ
เอ้าเห็นม้าหรือยังหนูวิ่งอ่ะ ไปดูใกล้ๆก่อนหนูม้า
บอกให้ตายไม่มียังไง
หนูเห็นม้าไหม ม้าสวยไหม บ๊ายบาย กิ้งก่า
คนคิดว่ามัน คิดว่ามันเป็นอีกัวน่า
อีกัวน่าล่ะ
เออมี
รถมาแล้วไปขึ้นรถเร็ว ไปแล้วนะไปแล้วนะ วิ่งเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกวิ่งเร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันรถเร็วเร็ว
หัวเรียงหมด
เร็ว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 วิ่งโอ้
เกี่ยวกับ
เฮ้ยวิ่งเหนื่อยจังเลย
เออแม่ใส่เข้าไป
อีแรง
โอ้ย
อ่า กินสิลูกใส่ขนมห่อใหญ่
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบายอีกนะบ๊ายบาย
เออโอ้ดิมีกวางด้วยตรงเนี้ย บ๊ายบายต้าบ๊ายบาย
เป็นยังวะ กวางสายพันธุ์เลยนะ
เฮ้ ยอันนี้อะไรเนี่ย บ๊ายบาย
ๆบาย
ไป
บายบาย
บาย
เข้าไปก็เลยเลย
ก็หลายจุดตาหักแท้
กวางดาว กวางดาว
หลายจุดตาหัก
อ่าตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม
เดีย
เออนี่นี่นี่ตา
เห็นกวางไหม
นี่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 อยู่นี่ตาตา
กวางยาลีนเห็นไหมน่ะ
นี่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 อยู่นี่อยู่ทางโบราณเนี่ยโบราณอีกตัวหน่อย
บ๊ายบายนะน้องกวาง
นี่อันนั้น
ว่า
บ๊ายบายเอาเมียอีกาอีกาเลี้ยงกวางอยู่เสมอเนี่ย
ลองลงไปจับดูล่ะ จับได้ แต่มันหยัน
ห้ามใกล้ชิด บ๊ายบายนะ
เอา
บ๊ายบายเยอะจังเลย
เอา ในในผามันคือมีเขานี่มันคือบ่มีเขา
บายเอามันจะลายหมองอะไร
เอา งงอะดิงงอะดิ
จะลาย
เออเห็นยังฝั่งเนี้ย มันเป็นนักเกลือ
เขาชนกวางดอก
<laughs> กวางเยอะแยะเลยเอามีหอดเมียน้ำแต่นี่
บ๊ายบาย
เป็นอีหยัง
บายบาย บายบาย บาย
บาย
อ่าบายโอ้ยหมดใต้เห็นกวางโอ้ยบายอย่างเดียววันบายตา
จุ๊บ
เออเออ
เบรกได้แค่นี้จ้า โอเคครับ
มาตาชอบมาตาชอบใจ
กลับแล้วจ้า